ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับดวงการงานดวงการเงินรวมไปถึงดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภว่าเดือนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วครับอยากจะขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคาครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์ครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจดีๆถึงช่องหัวใจนาคาของเรานั่นเองครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาวาสนาดวงการงานกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปต่อกันด้วยดวงการเงินและปิดท้ายกันด้วยดวงความรักครับสำหรับดวงการงานชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับท่านมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะหรือว่าเจ้าเรือนการงานนั่นเองเนาะก็ถือว่าดาวพระราหูชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวการงานณตอนนี้นะครับยังคงได้มาตรฐานที่ดีทางโหราศาสตร์ในรอบ สิบแปด ปีก็คือมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นมีกำลังส่งผลด้านความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเป็นลัคนาราศีที่ดวงการงานนั้นจะเด่นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมและที่สำคัญมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเนี่ยมาอยู่ร่วมด้วยเจ็ดกับแปดนะครับยังคงเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นั่นเองถ้าเกิดใครศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิชาเลขศาสตร์มาเนี่ยจะรู้ว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยมีความสำเร็จยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจเลยนะครับและยิ่งมาอยู่เรือนการงานเนี่ยยิ่งเป็นเรือนภพที่นะครับส่งผลเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงหมายความว่าจะมีงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆมีธุรกิจใหญ่ๆถ้าทำดีๆก็มีโอกาสฟื้นตัวตั้งตนเป็นเจ้าของธุรกิจได้ส่วนใครที่ทำงานประจำก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในเดือนนี้ท่านมีโอกาสจะมีโปรเจกต์งานใหญ่ๆที่ต้องรับผิดชอบบางทีเป็นโครงการงานต่อเนื่องรับผิดชอบยาวๆแต่เนื่องจากดาวพระเสาร์เดินโคจรถอยหลังนะครับบางทีก็ต้องกลับมาคิดทบทวนถึงอะไรบางอย่างในสิ่งเก่าๆถ้าเกิดเคยผิดพลาดนะครับก็ลองกลับไปศึกษานะครับแนวทางเก่าๆแล้วกลับมาแก้ไขใหม่ดูแล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเนื่องจากดาวพระเสาร์ถอยหลังก็ต้องย้อนกลับมาทบทวนนิดนึงมันเป็นการถอยหลังเพื่อที่เตรียมจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับเป็นลัคนาราศีที่ดวงการงานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่อยากจะบรรยายเยอะเพราะมันดีจริงนะส่วนดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้แก่ดาวพระศุกร์ตอนนี้โคจรตกอรินะครับได้ฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจครับคุณผู้ชมนะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เนี่ยมีบ้านอีกหนึ่งหลังก็คือที่เรือนอรินี่แหละกลับมาอยู่บ้านได้มาตรฐานเกษตราธิบดีคิดในแง่ดีนะครับก็เหมือนกับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็กลับมาอยู่เป็นร่องเป็นรอยมากขึ้นไม่ได้เดินออกไปทำลายเรือนภพอื่นๆเพราะฉะนั้นความกังวลตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลมากแต่มันมีดาวอื่นๆมาอยู่ร่วมด้วยอันดับแรกเลยนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนบริวารและการเงินตกอริครับแต่ข้อดีคือ หกกับสี่เป็นคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็ต้องเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อผิดพลาดบางอย่างด้วยนะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริวารนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยจะนำเรื่องปวดหัวมาให้ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของการเปิดเทอมเปิดเรียนหรือเปล่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเข้ามาก็ได้ถ้ามองในแง่ดีนะครับเพราะว่าดาวการเงินดาวบริวารตกอริเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่แล้วแต่เนื่องจากหกกับสี่มันเป็นคู่ธาตุน้ำก็จะเหมือนมีอะไรคอยช่วยพยุงขึ้นมาได้นั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพพันธุมาสถิตร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่อยู่อาศัยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายเช่นดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟนะครับหลอดไฟอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดเสียหายแล้วก็ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์หกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำก็ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับหลังคารั่วก๊อกน้ำเสียอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันภายในบ้านของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของมุมการงานก็ต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โทษบริวารอาจจะดื้อกับเราให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดให้ระวังเกี่ยวกับหนังสือเอกสารสัญญาจะเซ็นอะไรก็ต้องระมัดระวังอ่านดูเงื่อนไขให้ครบให้จบนะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มีเอกสารทวงถามหนี้กลับมาที่บ้านนะครับสร้างความวุ่นวายใจให้ท่านก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและมาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับชาวราศีพฤษภดาวพระอาทิตย์เป็นดาวผู้ใหญ่ครับจะโคจรออกจากอริแล้วแต่ไปอยู่เรือนปัตตนินะครับถ้าดูผิวเผินอย่างนี้นะครับดาวผู้ใหญ่ออกจากอริแล้วนะเรื่องผู้ใหญ่จะดีแล้วใช่ไหมเรื่องที่อยู่อาศัยจะดีแล้วใช่ไหมนะครับดูเหมือนจะดีแต่บังเอิญเจ้ากรรมเหมือนหนีเสือปะจระเข้ไปเจอดาวพระอังคารหนึ่งสามเป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดผ่าเจาะร่างกายสิ่งที่ต้องระวังระวังเพศตรงข้ามระวังทะเลาะกับแฟนระวังสุขภาพของแฟนมีเกณฑ์เจ็บป่วยรวมไปถึงสุขภาพของตัวท่านเดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถรานะครับก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอย่าใช้ความเร็วอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับอุปกรณ์ฟืนไฟภายในรถของท่านให้ดีๆด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่ต้องระวังเพศตรงข้ามแล้วก็อุบัติเหตุนั่นเองครับและมา ยี่สิบแปด พฤศจิกายนดาวพระศุกร์ครับดาวอริออกจากเรือนอรินะไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิแล้วและดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับเมื่อกี้บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามใช่ไหมนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าข้อดีแล้วกันอันนี้เป็นข้อดีดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระอังคารดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์เหมือนดาวพระศุกร์มาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภแม้จะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวท่านให้ท่านมีสติค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละอย่างนะครับประนีประนอมได้ยิ่งดีแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับไม่จะเป็นการทะเลาะกับผู้ใหญ่การทะเลาะกับแฟนกับคู่ครองก็ตามอันนี้นะครับนะดาวพระศุกร์มาส่งผลดีหรือตัวท่านเองอาจจะเป็นตัวกลางก็ได้ในการไกล่เกลี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างให้จบที่ตัวท่านดีที่สุดครับค่อยๆใช้นะครับความใจเย็นเข้าสู้นะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟดาวพระอังคารเป็นธาตุลมลมกับไฟเจอกันยิ่งนะครับลูกโหมแต่ท่านเป็นน้ำเนี่ยท่านต้องค่อยๆชโลมนะค่อยๆลูบนะครับค่อยๆแก้ทีละอย่างทีละอย่างไป แล้วมันจะผ่อนคลายเองนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วกันชาวราศีพฤษภครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างในเดือนนี้ครับเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟทำบุญในวันไหนก็ได้แต่ว่าสิ่งของหรือว่าเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองนะครับเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการงานของท่านนั่นเองส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงเกิดของท่านครับก็แนะนำบูชาเป็นพระราหูดาวพระราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภหาโอกาสไปกราบสักการะขอพรองค์เทพพระราหูเกี่ยวกับเรื่องงานของท่านนะแล้วก็ใครสนใจเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคานะครับสามารถแอด ไอ ดี Line เข้ามาติดต่อขอบูชาสอบถามจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้แก่ดาวพระพุธครับในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยแต่จะอยู่ที่เรือนอริยาวๆเลยนะชาวราศีพฤษภอย่างที่บอกครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนิดนึงค่าใช้จ่ายเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลเปิดเรียนเปิดเทอมก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอกสารทวงถามหนี้อะไรพวกนี้เข้ามาสร้างความวุ่นวายใจให้กับท่านบ้างนะแต่ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาของตัวท่านเองจะสร้างศัตรูให้กับตัวท่านนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจส่วนดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพฤหัสอยู่เรือนสหัสชาได้มาตรฐานมหาอุดชาวราศีพฤษภครับก็ต้องเรียกว่าจะมีโชคมาจากเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะครับมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเป็นที่คอยช่วยเหลือท่านได้นั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าโชคลาภจะมาจากเพื่อนละกันส่วนการเงินเนี่ยนะครับรายจ่ายยังรั่วอยู่เนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวดาวพระพุธครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือสวดมนต์นะครับหนังสือธรรมะทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินนะครับก็เป็นสาริกาลิ้นทองชาวราศีพฤษภใครสนใจวัตถุมงคลสาริกาลิ้นทองนะครับบูชาเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงเกิดของท่านก็สามารถแอด ไอ ดี Line เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของความรักครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับท่านมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิคู่ของคนรักตอนนี้ดาวพระอังคารของท่านหรือว่าดาวคู่ครองเนี่ยได้ออกจากอริแล้วมาทับเรือนปัตตนินะครับก็ดูเหมือนว่าชีวิตรักชีวิตคู่จากนี้ก็จะดีนะครับมีความสงบร่มเย็นนะนะครับใครที่แต่งงานแล้วมีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะมีความหวานความสวีทกันมากขึ้นส่วนคนโสดนะครับในเดือนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดในรอบของปีนี้คนโสดจะเสน่ห์แรงจะมีคนเข้ามานะครับนะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดวงความรักโดดเด่นเอามากๆเลยนั่นเองแต่พอมาในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์ครับโคจรมาทับเรือนปัตตานี ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับใครที่แต่งงานแล้วก็ต้องระวังเกณฑ์การทะเลาะกันกับแฟนคนรักคู่ครองหรือว่าคนรักคู่ครองของท่านจะมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ของท่านก็ได้หรือท่านอาจจะมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ของแฟนนะครับบ้านรถที่อยู่อาศัยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟอย่าขับรถเร็วมีเกณฑ์เสียเลือดเสียเนื้อนะครับทั้งตัวท่านและคู่ครองของท่านด้วยนะครับอันนี้ฝากเตือนไว้นิดนึงนะและมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนดาวพระศุกร์ครับนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริจะโคจรมาทับเรือนปัตตนินะครับก็เหมือนพักหายใจได้แป๊บเดียวนะมีความสุขได้แป๊บเดียวก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามารบกวนเรื่องของความรักอีกแล้วนะครับชาวราศีพฤษภก็นะครับเป็นช่วงที่ต้องอดทนอดกลั้นกับหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวในเรื่องของความรักนะแต่ยังไงก็อย่างที่บอกครับทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านจบที่ตัวท่านใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์แก้ทีละปัญหานะครับระวังเกี่ยวกับบุคคลที่สามมือที่สามคำว่ามือที่สามเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาแบบเป็นชู้เป็นอะไรนะไม่ถึงว่าอาจจะมายุแยงมานั่นมานี่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่จะเป็นตัวที่ทำให้ความรักของท่านกับคู่ครองเนี่ยปั่นป่วนไม่มั่นคงนั่นเองครับส่วนคนโสดเลยในเดือนนี้นะครับก็จะมีเรียกว่าอุปสรรคเกี่ยวกับความรักเป็นอุบัติเหตุรักก็ได้หรืออาจจะมีศัตรูมีคู่แข่งเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่านะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านกับคนรักหรือว่าคนที่ถูกใจเนี่ยนะครับอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะอย่างที่บอกครับตัวท่านเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยอย่างที่บอกครับดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวเป็นดาวธาตุน้ำนะครับก็ต้องใช้ความใจเย็นเข้าสู้ครับอย่าไปร้อนตามเขาอย่าไปนะครับตามเกมเขาเดี๋ยวนะครับมันจะทำให้ความรักครั้งนี้เสียหายนั่นเองอันนี้ก็ให้กำลังใจชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านเลยนะครับชาวราศีพฤษภหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับด้านความรักก็ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นนะครับไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของ วัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาชาวราศีพฤษภครับเกี่ยวกับการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับก็แนะนำเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดครับใครสนใจสีผึ้งดีๆสามารถแอด ไอ ดี Line เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ